ปกป้องผิวนะคะ จากแสงแดดได้เนาะและที่สำคัญเนี่ยจะช่วยในเรื่องลดเลือนจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ปรับให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น นุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งตึงนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเหมาะกับทุกสภาพผิวเนาะพอทาไปอ่ะไม่รู้สึกว่ามันขาวกระจ่างใสขึ้นทันทีค่ะแล้วเหมือนที่เขาเคลมมาเขาบอกว่า ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนแล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบร์ทนะคะ แล้ววันนี้นะคะไบร์ทนะคะก็จะมาแกะลองนะคะของใหม่ดูว่าเฮ้ยใช้แล้วเป็นยังไง เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับผิวตัวเรานั่นเองนะคะ หรือว่าผิวกายเนาะ แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยช่วยกดไลค์ก่อน Subscribe ก่อน กระดิ่งก่อน กดครบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ และตัวที่ไบร์ทหยิบมารีวิวกันในวันนี้นะคะ แล้วก็จะมาแกะลองให้เพื่อนๆทุกคนดูกันนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้จ้า ทาดา ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า CHY Cushion Body Cream นะคะ SPF 50 PA 3 บวกนั่นเองเนาะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นครีมบำรุงผิวนะคะ ป้องกันแสงแดดนะคะ ช่วยบำรุงให้ผิวกระจ่างใสเนียนนุ่มนะคะ ลดเลือนจุดด่างดำด้วยนะ ที่สำคัญเนี่ย พร้อมปกป้องผิวจากแสงแดดเนาะ วิธีใช้นะเขาก็บอกว่าให้ทาผิวกายเนี่ยก่อนออกแดด 20 นาทีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคาเนี่ยไปได้มาจากใน Shopee นะคะทุกคนอยู่ที่ 99 บาทเนาะ ก็แล้วก็ไป search มาดูว่ามันเป็นของใหม่ไหม ก็คือล่าสุดมันเป็นของใหม่จ้า ก็คือเราอยากจะมาหยิบลองดูเพราะว่าส่วนตัวไม่เคยใช้ cushion body cream นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงเนาะ และปริมาณที่เขาให้มาอยู่ที่ 80 กรัมนั่นเองนะจ๊ะ packaging ก็คือแบบสีทองอร่ามฉ่ำวาวกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ และก็อ่ะ คือไบร์ทดูใช่ปะเขามีด้วยกันทั้งหมด 3 เฉดสี แล้วที่ตกใจเมื่อกี้คือไม่ใช่อะไรนะ คือเขาให้สีไบร์ทมาผิดเว้ยเขาให้ไปเป็น C2 เป็นเหมาะคนผิว 2 สี แล้วคือจำได้ว่าไบร์ทสั่งใน Shopee ไปไบร์ทติ๊กเป็นเบอร์ผิวขาวเหลืองนะทุกคน C1 นะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าคนผิวขาวมากๆเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ เขามีเบอร์ C0 นะคะ เหมาะกับคนผิวขาวอมชมพูนะคะ ก็รวมมาแล้วในเม็ดกันทั้งหมด 3 เฉดสีนะคะ แต่ว่าไบร์ทได้เบอร์ผิว 2 สีมาทุกคนดูดิ อันล่างสุดเลยมั้ยที่เขาติ๊กตรงเนี้ย เดี๋ยวถ้าแบบลองใช้แกะลองแล้วสีมันเข้มกว่าผิวเราอ่ะอาจจะแจกไปเลยนะ เพราะว่าอาจจะใช้แค่หนเดียวแล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้อีก เพราะว่าถ้าสมมุติเก็บไว้ก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรถูกไหมเนาะ ก็อาจจะไปแจกในเพจนะจ๊ะ ก็รอติดตามกันดูได้นะจ๊ะ อ่ะ งั้นนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เดี๋ยวเราไปลองเจ้าตัว cushion body cream กันเลยดีกว่าจ้า มาลองพร้อมๆกันนะคะว่า เจ้าผิว2สีเป็นเบอร์ C2 เนี่ยใช้แล้วแบบว่าจะเข้ากับเฉดสีของผิวไบร์ทหรือเปล่าเนาะ มาเดี๋ยวมาดูกัน ถ้าเข้มกว่าใช้แล้วถ้าทาไปแล้วถ้ามันเข้มอ่ะ มันก็แอบแปลกใช่ไหมทุกคนเนาะ เนื้อครีมเหมือนรองพื้นเลยอะมีความเป็น cushion เหลวๆนะ นี่จะให้ดูคือเนื้อมันไหลมากเลยทุกคน แล้วสีมันจะเข้าไหม มันน่าจะเข้มกว่าเดี๋ยวขอลองปาดก่อนเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูข้างหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวขอทาก่อนนะคะ ทาแค่ครึ่งแขนก็น่าจะรู้แล้วมั้งว่ามันแบบ ทาไปแล้วถ้าเข้มอ่ะก็คือจบไบร์ทอาจจะไม่ใช้เนาะแต่อาจจะมาแค่รีวิวให้ทุกคนดูนะคะเพื่อเป็นการตัดสินใจในการเลือกซื้อเนาะเผื่อใครที่กำลังมองสินค้าตัวนี้แล้วก็รีวิวตัวนี้นะคะ เนื้อครีมมีความเหนียวนิดๆนะทุกคนแต่ว่าก็ซึมไวอยู่นะ คือมันเก๋ตรงที่ว่าเขามีกันแดดให้เราเว้ยทุกคน แต่กลิ่นหอมมากอะกลิ่นหอมติดผิวเลยอะ อ่ะมีหนังยางด้วยนะจ๊ะล่าสุด นี่ คือมันก็เหมือนอารมณ์เท่าเดิมปะ ตอนนี้แบกกำลังดูอยู่ไปงงมากเลย คนเมื่อกี้คือแบตดับจ้ะอ่ะจะมาต่อเนาะคือแปลว่าทาไปแล้วว่าสีมันก็ไม่ได้แบบขาวกระจ่างใสขนาดนั้นนะพอทาไปแล้วปุ๊บอะไรเงี้ย ทุกคนดูนี้นี่คือฝั่งที่ไม่ทานี่คือฝั่งที่มีหนังยางก็คือฝั่งที่ทาเนาะมันอาจจะขาวขึ้น step หนึ่งแหละแบบอาจจะใช้สีนี้ได้นะ แต่กลิ่นนะไม่ชอบกลิ่น กลิ่นคือหอมเลยทุกคนคือหอมแบบติดผิวแบบหอมมากอะเดี๋ยวขอดูคำเคลมด้านหลังอะไรกันหน่อยดีกว่าว่าสิ่งที่เขาเคลมมามีอะไรกันไหม ไม่มีเลยนะคะทุกคนอ่ะ เดี๋ยวขอไป search หากันแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อ ประโยชน์ต่อทุกคนนะจ๊ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะง่ายๆเลยนะคะเขาเป็นโลชั่นบำรุงผิวกายนั่นเองเนาะที่สามารถปกป้องผิวนะคะจากแสงแดดได้เนาะและที่สำคัญเนี่ยจะช่วยในเรื่องลดเลือนจุดด่างดำนะคะแล้วก็ปรับให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งตึงนะคะและที่สำคัญเนี่ยเหมาะกับทุกสภาพผิวเนาะเพราะว่าเขาเคลมมาอ่านมาในนั้นมันก็ไปดูมาแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าตอบโจทย์มากสำหรับสาวหญิงไทยนะจ๊ะอย่างเราๆนั่นเองแล้วก็เหมาะคนเอเชียนั่นเองเนาะแต่รู้สึกไปแล้วอะความรู้สึกส่วนตัวไปแล้วอะพอทาไปอะไม่รู้สึกว่ามันขาวกระจ่างใสขึ้นทันทีค่ะแล้วเหมือนที่เขาเคลมมาเขาบอกว่าพอทาไปปุ๊บแล้วเนี่ยมันจะดูแบบเหมือน makeup base เวลาเราแบบแต่งหน้าใช่ไหมคะทุกคนคือมันจะแบบปรับให้ผิวเรากระจ่างใสแต่อันเนี้ยพอทาไปแล้วมันก็รู้สึกว่ามันขาวมาแค่ติดเดียวแบบไม่ได้แบบขึ้นมาแบบ2ระดับ3ระดับเนาะและสำหรับวันนี้นะคะไบก็ได้มาแกะลองนะคะสำหรับ cushion นะคะ body cream นะคะของ CHY ให้ทุกคนดูนะคะหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันเนาะส่วนตัวแล้วเนี่ยไบรู้สึกว่ามันก็เฉยๆนะแบบไม่ได้แบบว้าวอะทุกคนเพราะว่าอย่างที่เขาเคลมมาบอกว่าทาไปปุ๊บแล้วเนี่ยผิวมันจะปรับกระจ่างใสทันทีนะคะทุกคนก็แต่ว่าแล้วแต่คนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนาะ ยังไงวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะอย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กระดิ่งให้ด้วยนะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย